สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอไม่มีองค์ประกอบมากพอ ตำนานแข้งฝรั่งเศสแนะป็อกบาคนนี้รีบลาแมนยูซะ โดยงานนี้ถ้าผมท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องอนาคตของทางปอลป๊อกบาที่ยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นัก ล่าสุดทางมักเซเดอะไซยี่ก็บอกว่าป็อกบานั้นควรจะรีบย้ายออกจากทางแมนยู เพราะปีศาจแดงไม่มีองค์ประกอบมากพอที่จะส่งผลดีต่อพัฒนาการของเจ้าตัว โดยตอนนี้ป็อกบาก็เหลือสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น โดยมักเซเดอะไซยี่ตำนานกองหลังชาวฝรั่งเศสแสดงความเห็นมาว่าป็อกบาคนนี้กองกลางของแมนยูจะเป็นต้องย้ายจากทีม เพราะที่ปีศาจแดงไม่เหมาะกับการที่จะทำให้เขาพัฒนาฝีเท้าอย่างเต็มที่ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาป็อกบาจะลงเล่นได้อย่างสุดยอดจนสามารถเป็นตัวความหวังของทางแมนยูได้นะฮะ แต่อนาคตของเขานั้นก็ยังเต็มไปด้วยความที่ไม่แน่นอน หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเคยตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมเมื่อหลายเดือนก่อน และตอนนี้เขาก็เหลือสัญญากับทีมแค่ถึงช่วงเวลาซัมเมอร์ปีหน้าแล้วด้วย หลังโดนถามถึงเรื่องราวที่ว่าป็อกบาพัฒนาฝีเท้ามาถึงจุดสูงสุดของตนเองหรืออย่างนั้น เดอะไซยี่ก็ตอบว่าเขายังไปไม่ถึงระดับนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่ทุ่มเทให้กับทีมหรอกนะ มันอาจจะเป็นสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเขา มันไม่เข้ากับคุณภาพของเขา และไม่เข้ากับหลักความคิดของเขาซะมากกว่า เขาจำเป็นจะต้องได้อยู่ในเมืองที่ดี เขาต้องได้เล่นร่วมกับทีมที่ดี ที่เล่นเพื่อเขา เขาต้องการโค้ชที่เข้าใจในตัวเขา โดยก่อนหน้านี้เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศส ดิดิเย่ เดซอง เคยปรับการใช้งานป็อกบาคนนี้ในช่วงฟุตบอลโลกมาแล้ว เขาเคยเปลี่ยนให้ทีมเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อที่จะเป็นผลดีต่อป็อกบา โดยเฉพาะถ้าเกิดมันมีองค์ประกอบที่ช่วยเขาโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เพียงแค่ สอง องค์ประกอบ จากทั้งหมด สี่ องค์ประกอบ แล้วก็มันก็ถือว่าไม่มากพอที่ทำให้เขาคนนี้แสดงความเป็นตัวของตนเองออกมาได้เต็มที่ ตอนนี้ที่นั่นแมนยูนั้นมันมีองค์ประกอบที่ทำเป็นใจกับเขาแค่สองอย่างจากทั้งหมด สี่ อย่าง ดังนั้นเขาก็อาจจำเป็นต้องย้ายไปอยู่กับที่อื่น เพื่อที่จะได้มีองค์ประกอบเป็นใจกับเขาเพิ่มอีกสักหนึ่งข้อ เพื่อที่เขาคนนี้จะได้สามารถโชว์ฟอร์มเก่งแบบคงเส้นคงวาได้ รวมถึงแสดงพรสวรรค์ของเขาได้อย่างเต็มที่ และก็สามารถไปลุ่งกับฟุตบอลโลกได้ในอนาคตนะแต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ทางมักเซเดอะไซยี่ก็ได้นำว่าให้ป็อกบาคนนี้ย้ายทางแมนยูซะในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรดีลของป็อกบาคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไถ่บาปด้วยเม็ดเงิน สื่อตีตระกูลเกลเซอร์พร้อมทุ่มเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์กระชากแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีม โดยสื่อผู้ดีตีข่าวมาว่าแมนยูพร้อมควักเงินจำนวนมหาศาลให้กับทางนารุอมเพื่อจะใช้ในการเสริมทัพ โดยว่ากันว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นยินดีที่จะไถ่บาปให้กับสาวกผีแดงโดยการยื่นข้อเสนอ เก้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางสเปอร์เพื่อปลดปล่อยแฮร์รี่เคนมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันต่อไป โดยตระกูลเกลเซอร์พร้อมจะควักกระเป๋าจำนวนกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพื่อเป็นข้อเสนอให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการปล่อยแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งย้ายไปเล่นกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษ หลังจากที่ครอบครัวมหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวอเมริกันโดนสาวกเรดอาร์มี่รวมตัวกันประท้วงอย่างหนักเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดความวุ่นวายจนเป็นสาเหตุให้เกมแดงเดือดรับมือกับทางลิเวอร์พูลที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้องเลื่อนการแข่งขันไปโดยปริยายโดยเป้าหมายของกลุ่มแฟนบอลแมนยูก็คือต้องการให้ตระกูลเกลเซอร์ขายสโมสรแต่สุดท้ายพวกเขาประกาศจุดยืนชัดเจนมาว่าจะไม่ขายทีมและก็พร้อมจะบริหารปีศาจแดงต่อไปอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดภาระและลดกระแสความเกลียดชังตอนนี้ทางบอร์ดบริหารเรดเดวิลนั้นเตรียมที่จะมอบทุนก้อนโตให้กับทางนฤอมผู้จัดการทีมนำไปใช้ในการเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ นั่นหมายความว่านารุอมนั้นมีโอกาสจะได้นักเตะระดับโลกที่เขาหมายตาเอาไว้มาเสริมทัพโดยหนึ่งในผู้เล่นคนแรกที่อยู่ในใจของเจ้าตัวก็คือเคนซึ่งในตอนแรกนั้นแดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ยืนยันแล้วว่าถ้าจะปล่อยหัวหอกทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกไปก็จะไม่ขายให้กับสโมสรในเมืองผู้ดีแต่อย่างนั้นสถานการณ์ด้านการเงินซึ่งไก่เดือทองจะเป็นต้องหาทุนสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ส่งผลให้พวกเขาต้องคิดทบทวนแผนกันใหม่อีกครั้งและหากแมนยูกล้าทุ่มเงินจำนวนกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์ในกรณีที่เคนวัยสิบปีรายนี้ร้องขอต้นสังกัดในการย้ายทีมงานนี้เลวี่อาจจำใจต้องยอมรับข้อเสนอนี้เอาไว้ก็เป็นได้นะ เป็นว่างานนี้ถ้าผมดูแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าทางนารุอมนั้นจะเอาแฮร์รี่เคนคนนี้จริงๆไหมแต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยโบคาจูเนียร์เลิกหวังจะซิลคาวานี่ออกจากอกแมนยู โดยงานนี้สื่อดังปูดเลยนะผมว่าโบคาจูเนียร์ล้มแผนในการกระชากตัวเอสันคาวานี่หัวหอกจอมเก๋าของทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเห็นตัวนักเตะคนนี้มีแววอยู่ช่วยปีศาจแดงต่อไป โดยโบคาจูเนียร์ยอดสโมสรลูกหนังในลีกสุดๆของอาร์เจนตินาได้ยุติความสนใจจะคว้าตัวเอสันคาวานี่กองหน้าดาวดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากทาง อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชั้นนำเมื่อวันอังคารที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคาวานี่คนนี้กำลังจะหมดสัญญากับการแท่งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่ทางแมนยูนั้นมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีโดยตอนแรกมันมีกระแสข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะกลับไปค้าแข้งในทวีปอเมริกาใต้เพื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้มีรายงานมาว่าหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ได้เปลี่ยนใจเป็นที่เรียบร้อยและก็เตรียมที่จะต่อสัญญากับทางปีศาจแดงต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลและล่าสุด อี เอส พี เอ็น ระบุเลยว่าโบคาจูเนียร์นั้น ได้ล้มแผนล่าตัวอดีตดาวยิงปารีสแซงต์แชร์กแมงเช่นเดียวกันพร้อมกับเล็งไปที่โรเกมาร์ติเนสหัวหอกทีมชาติโคลัมเบียของทางอเมริกาในลีกเม็กซิโกแทนนั่นเองสำหรับฤดูกาลนี้คาวานี่คนนี้ลงเล่นกับทางแมนยูไปแล้วรวมทุกรายการสามสิบสามนัดทำได้ทั้งหมดสิบสองประตูนั่นเองครับนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเอาเรื่องง่ายเดินหนีอย่างเดียวอัฟรามยังไม่ตอบเมินขอโทษแฟนแมนยูเหมือนเดิม โดยทางอัฟรามเกลเซอร์ประธานร่วมของทางแมนยูยังไม่คิดที่จะตอบเกี่ยวกับเรื่องของทีมอยู่ดีและขนาดนักข่าวช่วยเปิดทางให้กับเขาได้ขอโทษแฟนบอลปีศาจแดงเจ้าตัวก็ยังนิ่งเฉย โดยอัฟรามเกลเซอร์ประธานร่วมของทางแมนยูยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษยังคงไม่ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปีศาจแดงและถึงแม้ว่านักข่าวจะเปิดทางให้เขาคนนี้ได้ขอโทษกองเชียร์แมนยูไปแล้วแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นโดยอัฟรามกับทางโจเอลน้องชายของเขาที่เป็นประธานร่วมของทีมเช่นกันโดนแฟนบอลแมนยูเกลียดมานานแล้วหลังจากที่เหล่าเรดอาร์มี่มองว่าตระกูลเกลเซอร์แค่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมเพราะหวังเงินเป็นหลักและก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสำเร็จของสโมสรมากเท่าที่ควรนักและการทั้งคู่เคยคิดที่จะให้แมนยูไปเล่นศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก็ทำให้กระแสต่อต้านจากแฟนบอลมันรุนแรงขึ้นไปอีกจนถึงขั้นมีกองเชียร์บางส่วนบุกลงไปในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาและทำให้เกมระหว่างแมนยูกับทางลิเวอร์พูลนั้นต้องยกเลิกการแข่งขันไปโดยปริยาย ซึ่งที่จริงก่อนหน้านี้โจเอลออกมาแถลงการขอโทษเหล่าสาวกของทีมไปแล้วแต่อัฟรามนิ่งเงียบมาโดยตลอดนะโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวทางเดอะมิเรอร์ตามไปเจอเขาถึงฟลอริดาประเทศอเมริกาและพยายามจะสอบถามรวมถึงชวนให้เขาเนี่ยขอโทษแฟนบอลสักหน่อยแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นกระทั่งล่าสุดมีนักข่าวหญิงจากทางสกายสปอร์ตตามไปเจออัฟรามนะฮะถึงแดนลุงแซมโดยเธอเปิดประเด็นหลายอย่างอาทิเช่นมีอะไรจะพูดกับแฟนบอลแมนยูสักหน่อยไหมมิสเตอร์เกลเซอร์มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะขายทีมหรือยังคะมิสเตอร์เกลเซอร์หรือจะไม่พูดอะไรเลยคะสำหรับคุณแล้วแฟนบอลเป็นแค่ลูกค้าหรือเปล่าลูกค้าเป็นฝ่ายถูกเสมอหรือเปล่ามิสเตอร์เกลเซอร์จะไม่พูดอะไรกับแฟนบอลหน่อยเหรอสักหน่อยนะคะแต่สุดท้ายนะผมก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรและก็พร้อมขึ้นรถไปทันทีทางนี้นักข่าวหญิงคนนั้นพูดขึ้นมาด้วยว่าอาจจะลองขอโทษสักครั้งไหมคะแต่นักธุรกิจวัยหกสิบปีรายนี้ก็ไม่พูดอะไรอยู่ดีก่อนที่จะรัดเข็มขัดแล้วขับรถออกไปทันที เป็นว่างานนี้นะผมประเด็นนี้ทำให้ทางแฟนแมนยูนั้นกลับไม่พอใจอีกครั้งทำให้พวกเขานั้นต้องบุกไปที่สนามนัดแดงเดือดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองงานนี้ก็พูดยากนะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณเป็นอย่าง